titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ปริมาณการออกอากาศวันแรกของอินเหอสูงเกิน สิบ ล้าน และอันดับล่าสุด สาม อันดับแรก ได้แก่ เซียวจ้าน ทวีปโต้หลัว เรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ยี่สิบสามจุดเก้าศูนย์ ล้าน ของตอนที่หนึ่ง หลัวอินซี ฉางเย่จินหมิง หรือจันทราอัสดง ยี่สิบสามจุดเจ็ดสี่ ล้าน ใน หก ตอน พานเย่หมิง ยูนนานจงกูวาเล่ หรือผีเป่าโคมหุบเขา แมลงยูนนาน สิบสอง ล้านในตอนแรก ทำไมเซียวจ้านถึงถูกแฮก คำถามนี้ดูเหมือนว่าจะสร้างความสับสนให้กับชาวเน็ตหลายคน แม้กระทั่งในตอนนี้ เมื่อการค้นหาที่ร้อนแรงที่เกี่ยวข้องกับเซียวจ้าน ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยแฟนดำ กวาดไปทั่วอินเทอร์เน็ต แม้ว่ามันจะดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมาก แต่มันก็เป็นเพียงชั่วครู่เท่านั้น คนที่ข่มเหงเซียวจ้านเริ่มลดลง เพราะพวกเขาพบว่าการเอาชนะเซียวจ้านจะไม่ทำให้ผู้คนที่ชอบเซียวจ้านลุกขึ้นมาทำร้ายเซียวจ้านได้ เพราะพวกเขามีแต่จะรักเซียวจ้านเพิ่มขึ้นทุกวัน มีแต่แฟนดำเท่านั้นที่จะผิดหวังมากขึ้นเรื่อยๆ และล้มคว่ำไปในที่สุด เป็นเวลาสี่ปีแล้วที่เฉินชิงลิ่งออกอากาศ เมื่อเร็วๆนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเฉินชิงลิ่งถูกนำมาเผยแพร่ เพื่อกล่าวหาว่าเขาเป็นนักแสดงที่ชอบกลั่นแกล้งคนอื่นๆ ในที่ทำงาน แต่แหล่งที่มาของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหล่านี้น่าสนใจมาก บัญชีทางการตลาดจำนวนมากได้ปล่อยวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเซียวจ้าน และแม้แต่ใช้สิ่งล่อใจเพื่อดึงดูดชาวเน็ตให้คลิกเข้าไปดู อย่างไรก็ตาม บล็อกเกอร์บันเทิงบางคนได้กล่าวว่า พวกเขาได้เห็นวิดีโอต้นฉบับแล้ว และความหมายของวิดีโอที่ประมวลผลนั้น ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เซียวจ้านเป็นคนที่ถูกรังแกในที่ทำงาน ในขณะเดียวกัน หลายคนที่แบล็กเมล์เซียวจ้านก็พยายามโจมตีซึ่งกันและกัน พยายามสร้างข่าวลือทุกรูปแบบ และพยายามทำให้เซียวจ้านเสียชื่อเสียง ด้วยการสร้างกระแสความร้อนแรง อย่างไรก็ตาม พวกเขายังพบว่า ตอนนี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้ว และพวกเขาอาจถูกนำตัวขึ้นศาลได้ หากไม่ระมัดระวัง และเซียวจ้านแทบไม่ได้ออกคำเตือนล่วงหน้า แต่เขาจะส่งให้ทนายความจัดการเอง โดยตรง ซึ่งก็ทำให้ผู้ที่ต้องการฉวยโอกาสโจมตีเขาทำอะไรไม่ถูก กล่าวโดยย่อก็คือ ข่าวลือของพวกเขาอาจกล่าวได้ว่าเป็นดาบสองคม ซึ่งสามารถใช้เพื่อส่งเสริม เพื่อให้เซียวจ้านเสียชื่อเสียงได้ แต่จะทำให้พวกเขาต้องขึ้นศาลและถูกปรับ และในความเป็นจริงก็คือ เซียวจ้านจะชนะคดีทุกครั้งที่เขาจัดการ ในยุคนี้ การสร้างพลังบวก และการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นจริง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ความนิยมของข่าวล่าสุดของเซียวจ้าน ได้ดึงดูดความสนใจของทุกคนอีกครั้ง เมื่อเร็วๆนี้ หนึ่งในสิ่งที่น่าจดจำที่สุดก็คือ วิดีโอโปรโมทล่าสุดของเซียวจ้าน ที่ออกโดยกุชชี่ ที่งานมิลานแฟชั่นวีค เขาได้สร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และวางรากฐานสำหรับการประชาสัมพันธ์ในภายหลัง การปฏิบัติแบบนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกเคารพเขา นอกจากนี้ อิทธิพลของเซียวจ้านในด้านธุรกิจนั้นไม่สามารถประเมินได้ แม้ว่าเป้าหมายของพวกเขาจะมีมากมาย แต่การมีส่วนร่วมทางธุรกิจของเขายังคงเป็นที่น่าสนใจอย่างมากค่ะ เซียวจ้านในฐานะโฆษกของแบรนด์ระดับโลกของกุชชี่ได้ประกาศงานแสดงคอลเลกชัน Universal Gucci ที่กำลังจะมีขึ้นในพิพิธภัณฑ์ของแบรนด์ในเมืองฟลอเรนซ์บ้านเกิดของแบรนด์ นี่คือนิทรรศการครั้งยิ่งใหญ่ที่กุชชี่รวบรวมประวัติศาสตร์ของแบรนด์ที่มีอายุนับศตวรรษ และจัดแสดงคอลเลกชันอันล้ำค่าของแบรนด์ กุชชี่ได้ประกาศบนเว็บไซต์ทางการ และแพลตฟอร์มโซเชียลไปทั่วโลก โดยยึดถือการเดินทางแห่งแรงบันดาลใจของเซียวจ้านเป็นหลัก ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง จะเห็นได้ว่าแบรนด์คาดหวังว่าจะพึ่งพาอิทธิพลที่แข็งแกร่งของโฆษกเซียวจ้าน เพื่อเพิ่มระดับเสียง และอิทธิพลของแบรนด์นี้ให้ได้มากที่สุด หลังจากนิทรรศการคอลเลกชัน Universal Gucci เปิดให้จอง จำนวนการเข้าชมในสัปดาห์แรกก็ถูกจองเต็มหมดแล้ว ในขณะเดียวกัน ตอนแรกของไมโครฟิล์มที่มีธีม Collector Imprint หรือคอลเลกชันของนักสะสม ซึ่งบันทึกเป็น Gucci Collection House ของเซียวจ้านในฟลอเรนซ์และสำรวจประวัติศาสตร์ของ Gucci ก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม หลังจากเปิดตัว และในตอนที่ สอง Ingenuity และ Craftsmanship หรือความเฉลียวฉลาดและงานฝีมือ ยังสามารถสมัครสมาชิกได้อีก เมื่อเร็วๆนี้ นิตยสารของอังกฤษได้เขียนบทความอย่างเป็นทางการสำหรับนักแสดงหนุ่มเซียวจ้าน ชื่อเรื่องก็คือ การรับรู้อย่างสูงของเซียวจ้าน โดยกล่าวว่าเซียวจ้านยังคงสำรวจแก่นแท้ของโลกของแบรนด์กุชชี่ในเมืองฟลอเรนซ์อย่างลึกซึ้ง บทความนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าสถานะระหว่างประเทศของเซียวจ้านนั้นสูงมาก สำหรับสถานการณ์ที่คล้ายกันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก สื่อในหลาย ๆ ประเทศ ต่างก็ชื่นชมเซียวจ้านเป็นอย่างมาก และความถี่ในการปรากฏตัวในเทรนด์โลกก็สูงมากเช่นเดียวกัน เซียวจ้านอยู่ในหน้าแรกของแบรนด์ในหลายสิบประเทศ ฉากนี้อลังการมาก สำหรับเซียวจ้าน สถานะระหว่างประเทศของเขานั้นสูงมาก ถึงระดับที่ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานแฟชั่นวีคหรืองานปาร์ตี้ธรรมดาธรรมดา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน แม้ว่าเขาจะไปต่างประเทศ เขาก็ยังสามารถเปล่งประกาย และกลายเป็นจุดสนใจของทั่วโลกได้ อิทธิพลของเขาสามารถแพร่กระจายไปยังต่างประเทศได้ และผลที่น่าประทับใจนั้น ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ แฟชั่นบล็อกบัสเตอร์กุชชี่ของเซียวจ้าน ได้สร้างความรู้สึกไปทั่วโลกหลังจากเปิดตัว และแบรนด์ดังกล่าวยังได้เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลกอีกด้วย กุชชี่ซูเปอร์สตาร์ระดับนานาชาติ ที่แท้จริงยังเป็นแบรนด์หรูที่มีชื่อเสียงระดับโลก บล็อกบัสเตอร์แพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลก และผู้คนจำนวนมากได้เห็นรูปแบบนี้ มีข่าวลือว่าเซียวจ้านจะมีการแสดงที่ยอดเยี่ยมในตอนต่อๆไป แหล่งข่าววงในระบุว่า ทะเลในฝันจะออกอากาศพร้อมกันกับบล็อกบัสเตอร์เรื่อง Public Prosecution ทางสถานีโทรทัศน์สี่แห่งในภาคตะวันออก เจ้อเจียง ปักกิ่ง และเจียงซู ในช่วงปลายเดือนเมษายน การกำหนดค่าดังกล่าวนี้น่าตื่นเต้นอย่างมากค่ะ แต่ล่าสุดก็มีข่าวที่แพร่กระจายอย่างกว้างขวางบนโซเชียลมีเดียว่า ละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้านที่กำลังจะออกอากาศจะถูกเลื่อนออกไป แม้ว่าอาจเป็นเพราะกำหนดการเดิมของการแสดงของละครเรื่องนี้ถูกเรื่องอื่นครอบครองอยู่ และก็จำเป็นต้องหาเวลาที่ดีที่สุดในการออกอากาศ ข้อความนี้ดูค่อนข้างน่าเชื่อถือมาก แต่ก็มีอีกเสียงที่บอกว่า เนื่องจากละครเรื่องทะเลในฝัน เข้ากับเบื้องหลังของยุคสมัยเก่า จึงเหมาะที่จะออกอากาศทางช่อง ซี ซี ที วี มากกว่า ผู้กำกับละครและเซียวจ้านก็เคยออกอากาศทางช่อง ซี ซี ที วี มาแล้ว หลายต่อหลายเรื่อง นอกจากนี้ ซี ซี ที วี ยังได้ประกาศเมื่อไม่นานมานี้ว่า ละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้าน เรื่องทะเลในฝัน ถูกกล่าวถึงในละครยอดนิยมที่กำลังจะออกอากาศ อีกครั้ง เดาว่าน่าจะเป็นไปตามแผนเดิม โดยบอกว่าเรื่องฮิตของหยางอี้ City of Youth กำลังพาเราไปชื่นชมเรื่องราวของผู้ประกอบการสามชั่วอายุคน ที่ทำให้เยาวชนของพวกเขาประทับใจและเขียนปาฏิหาริย์แห่งยุคของพวกเขา ทะเลในฝัน ใต้เจียงต้าเหอสาม ธงของพ่อ คุณชอบผู้ประกอบการแบบไหนมากที่สุด และไม่อยากพลาดเรื่องราวของผู้ประกอบการ เรื่องใดมากที่สุด สามารถนำเสนอชื่อในส่วนของความคิดเห็นได้ คำพูดเหล่านี้ชัดเจนมาก อันที่จริง ช่อง ซี ซี ที วี ได้พูดถึงละครของเซียวจ้าน หลายต่อหลายครั้ง ซึ่งก็ได้สร้างความสนใจให้กับแฟนๆอย่างมากค่ะ พวกเขาตั้งตารอละครที่สร้างแรงบันดาลใจในวัยเยาว์ของเรื่องนี้เป็นพิเศษ และพวกเขาก็เฝ้ารอการออกอากาศ ใครๆก็บอกว่าห้ามพลาดและพลาดไม่ได้จริงๆ พวกเขารอข่าวดีทุกวัน ละครเรื่องนี้เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ความหลงใหล และเยาวชนที่ต้องดิ้นรน และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ